สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนออกเดินทางพี่น้องนะครับจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมนะครับ ลาวพัฒนานะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับกับแม่พะเยา นะพี่น้องลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เอาบรรยากาศยามเช้านะครับ ออกไปหน้าหรือเปล่าไม่ได้ สีร่มๆนะมันนี้เนาะ ร่มอยู่แตะว่าห่างแดด <laughs> อ่า งานปูแล้วแล้ว งานปูอยู่วัดกันแล้วครับปูวัดป่านะครับผมเออสวยมากกับฮ้อนพี่น้องบ้านเฮาบรรยากาศ นะครับผมเพิ่นก็ออกไปทงไห้ทงหน้า นะครับ เป็นงานอ่า เขาเรียกว่างานสวดมนต์งานปริวาสนี่แหละครับผมอยู่วัดป่านะครับตั้งแต่ปีใหม่เจ็ดวัน นะครับผม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับลาวพัฒนา นะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่กับแม่พะเยานะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่กะ อ่าให้ห้าเจ็ดมาเจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาก็ถือว่าแม่นนะครับ อ่า เลขวิ่งนี่ก็ถือว่า เข้าตลอดนะพี่น้องเนาะอันนี้ชุดเก่าคุณปุ้ยบัวใหญ่ นะครับลาวพัฒนาสามหกเจ็ดห้านะครับมาตัวเน้นเลยนะครับวิ่งรูดเด่นห้าเด่นห้ากับเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ารองเก้านี่ครับห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับมาเจ็ดห้าด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับของแม่พะเยาของแม่พะเยาหลุดอยู่ครับเลขวิ่งเพิ่งหลุดนะครับของแม่พะเยาตั้งแต่ลงมาลาวพัฒนา นะครับผมเอาผลส่งมาให้แล้วพี่น้องนะครับก็จะลงให้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่แปดนะพี่น้องเนาะแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะของอชมพู่กับปู่ห้าเจ็ดแปดรอก่อนนะพี่น้องเนาะอชมพู่กับปู่ห้าเจ็ดแปดรอก่อน นะครับงวดนี้นะครับอาจจะลงของปู่ศรีสะเกษให้นะครับอ่าเริ่มปีใหม่แล้วนะครับปู่คำนวณมาให้ใหม่นะครับผมเอา ไปชมไปเบิ่งน้ำกันนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชม ลาวพัฒนานะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับกับ แม่พะเยานะครับผมคุณปุ้ยส่งมาให้แล้วครับผมส่งมาให้เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้เลยนะครับ อ่าวันศุกร์ วันศุกร์กระเด็นให้หาเจ็ด มาเจ็ดหานะครับมาเจ็ดห้า วันจันทร์ที่แปด ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์ นะครับจะลงให้เลยนะพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งเอ่อ คุณปุ้ย บัวใหญ่ นะครับผม วันจันทร์ที่แปด นะครับ แปดมกราคมหกเจ็ดนะครับ วิ่งลูดนะครับคุณปุ้ยให้วิ่งลูดมา เด่นสองกับสาม ตัวรองรองศูนย์นะครับผม จับคู่ให้สองหก สองเจ็ด สองเก้านะครับ สามหก สามเจ็ด สามเก้านะครับ ตัวรองศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ ก่อนออกเดินทางพี่น้องครับมันนี้จะเดินทางคือเก่านะครับ <coughs> คุณปุ้ยบัวใหญ่ นะครับ วิ่งลูดเด่นที่สองนะครับ เด่นสองกับสามตะวันเด่นที่สองครับร่องศูนย์นะครับวงกลมให้หกอ่าสองหกสองเจ็ดนะครับ ตัวเด่นมีสองหก สองเจ็ด สองเก้านะครับสามหก สามเจ็ด สามเก้า อ่าแต่เน้นๆให้สองคู่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูชุดของ แม่พะเยานะพี่น้องเนาะ อากาศเศร้าๆมากอะเย็นสบายอยู่ครับแต่ว่าตอนสายกะร้อนด้วยพี่น้องบ้านเฮาบ่หนาวปีนี้ ไม่หนาว <laughs> เอา ฟังบ่าวเฒ่าว่าไปนำด้วยพี่น้องเด้ออย่าอย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับ ของแม่พะเยา แม่พะเยาเล็กวิ่งวิ่งลูดนี่ก็เดินดีที่พี่น้องตั้งแต่ลงมาเพิ่งหลุดนะครับ อ่า วันศุกร์นะครับเพิ่งหลุดนะครับผม เขามาสองงวดติดต่อกันห้าแปดแปดห้าแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับวันศุกร์นี่เพิ่งหลุดนะครับ ลาวพัฒนาครับผม วันจันทร์ แม่พะเยา วันจันทร์ที่แปด แม่พะเยาให้วิ่งลูด <coughs> วิ่งลูดหกกับเจ็ด บนล่าง นะครับ เลขติดแม่หนึ่งสองสาม หกหนึ่งหกสองหกสาม โอ้ชนกันกับคุณปุ๋ยบัวใหญ่อยู่ครับแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับ หกคู่ น้องแม่เพิ่นจะเด่นให้หกคู่นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ถือว่าตรงกัน ตรงกันอยู่ สี่คู่ท่านผู้ชมกับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับก็ถือว่ามาตรงกันเนาะพี่น้อง นะครับ ตัวติดนี่ตรงกันกับเลขเด่นของคุณปุ้ย นะครับแต่ว่าตัวเด่นวิ่งรูดเนี่ย คนละตัวนะครับผม แม่พะเยาให้วิ่งรูดหกกับเจ็ดเด่นหกกับเจ็ดนะครับ ตัวรองคือ ตัวติดตัวติดแม่พะเยาหนึ่ง สอง สาม นะครับ เอานะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้ชุดเก่านะครับวันศุกร์คุณปุ้ยบัวใหญ่ให้ห้าเจ็ดมาเจ็ดห้านะครับวิ่งรูดก็มาถึงเจ็ดถึงห้านะครับผม มาทั้งเจ็ดทั้งห้าของแม่พะเยาวันศุกร์ไม่เข้านะครับหลุด เอานี่ครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผมลาวพัฒนาวันจันทร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดสองกับสามนะครับเด่นสองกับสามรองศูนย์ นะครับเน้นที่สองครับสอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้านะครับตัวรองคือ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ เน้นนะครับเด่นคือสองกับสามแต่เน้นที่สองครับ สอง หก สอง เจ็ดวงให้สอง หก สอง เจ็ดนะครับ สองเก่ากับเด่นร่องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้าก็เป็นตัวเด่นนะครับผม ตัวรองคือศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าเน้นให้สองคู่ นะครับงวดที่แล้วกับมาตัวเด่นอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นเด่นรองนะครับบริวงให้เพิ่นจะวงให้แค่สองคู่ นะครับลาวพัฒนาแม่พะเยานะครับผม วันจันทร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งรูดหกกับเจ็ดครับผม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม นะครับชนกันที่ หก สอง สอง หกนะครับหก สาม สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด สองกับเจ็ด สาม สาม เจ็ดชนชนกันนี่ครับผม ชนกันนะครับ ชนกันอยู่สี่คู่นะครับตรงกันอยู่สี่คู่แต่ว่าวิ่งรูดไม่ตรงกัน <laughs> เพราะว่าแม่พะเยาเป็นเลขติดหนึ่ง สอง สาม นะครับแต่ว่าของคุณปุ้ยสองกับสามนี่เป็นเลขเด่นนะครับไม่ใช่เลขติดนะครับ วิ่งรูดเลยไม่ชนกันนะครับชนแต่ตัวจับคู่พี่น้อง หก สอง หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับผมเอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา นะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่แม่พะเยานะครับอชมพู่กับปูหาเจ็ดแปดรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้อาจจะลงปูซีสเกตให้น้ำเดี๋ยวรอเบิ่งกันนะครับผม เอาขอบคุณทุกท่านนะครับจะออกเดินทางแล้วพี่น้องเช้านี้นะครับ มีเวลาก็เลยลงลง ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ